มาแล้ววันโอนเงิน 2,000 บาทเราชนะม33 เรารักกัน เช็คด่วนได้รับเงินวันไหน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 6 พฤษภาคม 2564 นะคะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องนะคะก็มาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลให้ท่านฟังค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ หลังจากที่ทางคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ได้มีมติเห็นชอบนะคะ เพิ่มวงเงินเราชนะและก็ม33 เรารักกันนะคะ ให้จำนวน 2,000 บาท ก็คือสัปดาห์ละ 1,000 บาท 2 สัปดาห์นะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะมีการโอนเงินให้วันไหนนะคะ ซึ่งก็ได้กำหนดวันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆการเยียวยาต่างๆก่อนใครค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับเงินม33 เรารักกันและก็เราชนะนะคะ ที่ทางรัฐบาลนะคะ เพิ่มให้ 2,000 บาทนะคะ 2 สัปดาห์นะคะจำนวนสัปดาห์ละ 1,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเช็ควันโอนพร้อมๆกันค่ะม33 เรารักกันนะคะ ให้ 2,000 บาท โอนในวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ และสัปดาห์ที่ 2 อีก 1,000 บาทนะคะ โอนให้วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2564 ค่ะและในส่วนของเราชนะนะคะ ก็เพิ่มให้ 2,000 บาทเช่นกันนะคะ โอนให้วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 1,000 บาทค่ะ และก็โอนให้วันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 อีก 1,000 บาทค่ะก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่ได้เงิน 2,000 บาทในส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือคนที่ได้รับสิทธิ์เราชนะและก็ม33 เรารักกันเก่าทุกคนค่ะ ซึ่งอย่าลืมนะคะ สิ้นสุดโครงการนะคะ ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ทางช่องก็มาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันค่ะ ทางช่องนะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ